วิธีการรักษาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมีหลักๆอยู่สามอย่าง
อือฮึ
นะครับอันดับแรกคือกินยานะครับ
ยา ยายาเป็นยาประเภทไหนครับ?
เป็นยาเม็ดเลยก็คือตรงไปตรงมาในเมื่อฮอร์โมนไทรอยด์มันสูง
ยาเม็ด อืม
เราก็กินยาเข้าไปเพื่อกดการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์กินยาเนี่ยมันเป็นการรักษาชั่วคราวเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนเยอะ
อือฮึ
เราให้ยาไปเพื่อยับยั้งการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์
อือฮึ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถอนยาออกต่อมไทรอยด์มันก็ยังอยู่มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ใหม่นะครับกินยาเนี่ยจะได้กินยาประมาณสักปีถึงปีครึ่ง
อ๋อ อือฮึ อืม
แล้วคุณหมอก็จะประเมินแล้วว่าเฮ้ยปีถึงปีครึ่งเนี่ยถ้ายามันได้ผลมันน่าจะค่อยๆถอนยาได้แล้วถ้าใครก็ตามที่ดูโหงวเฮ้งและกินยามา
<chuckles> ดูโหงวเฮ้ง
เออกินยามาปีสองปีแล้ว
ครับ
ยังลดยาไม่ได้สักทีหนึ่งยังต้องกินยาหลายเม็ด
อะฮะ
น่าจะต้องใช้ยาเป็นระยะยาวเราก็จะเริ่มคุยแล้วอ่ะลองไปกลืนแร่ดูไหมเนาะเพราะว่ากลืนแร่ก็จะเป็นการรักษาอีกแบบนึงที่ประสิทธิภาพดีเลยแล้วก็หายขาดนะครับ
อืม ครับ กลืนแร่เนี่ย ฟังดูน่ากลัวแร่นี่คือแร่อะไรอย่างไร?
ใช่ มันคือแร่ไอโอดีนครับอาจารย์เต้ฟังมาดูน่ากลัวนิดนึงท่านผู้ชมอันนี้ฟังคร่าวๆผ่านๆเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงเนาะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันเป็นแร่ไอโอดีนที่ใส่สารกัมมันตภาพรังสีเข้าไป
อือฮึ
มันไม่น่ากลัวอย่างนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจกันเออ
<laughs>
เอางี้มันใส่สารเข้าไปแล้วกันให้แร่ธรรมดาเนี่ยไอโอดีนเรามีตามธรรมชาติมีตามอาหารทะเลเนาะแต่มันใส่เหมือนพลังงานเข้าไปนิดนึงให้ไอแร่เนี่ยมันมีพลังงานในการทำลายเซลล์ไทรอยด์
อะฮะ อยู่แล้วอืมในอาหารก็มีอยู่แล้วอืม อือฮึ อือฮึ
น้อยๆน้อยๆเลยครับนะอันนี้เป็นการกลืนแร่เพราะฉะนั้นกลืนแร่เนี่ยไม่ใช่ว่าโหต้องไปเข้าอุโมงค์อะไรไม่ใช่เลยเหมือนเป็นน้ำยานั่นแหละเป็นเม็ดยานั่นแหละเออแล้วในนั้นอ่ะก็คือมีไอโอดีนอยู่ซึ่งไอโอดีนเนี่ยมีการใส่สารที่เพิ่มพลังการทำลายเซลล์ไทรอยด์เข้าไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อือฮึ อ๋อ อือฮึ อือฮึ
ก็กินเข้าไปกินปุ๊บกลับบ้านได้เพราะฉะนั้นคนที่กลืนแร่เนี่ยสุดท้ายแล้วให้คิดไว้ก่อนเลยว่าคุณจะไม่มีต่อมไทรอยด์
อา
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งจากโรคไทรอยด์เป็นพิษให้กลายเป็นไทรอยด์ต่ำคุณต้องมากินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมตลอดชีวิต
ครับ อืม อืม
เหมือนกันคราวนี้คนไข้ก็จะถามแล้วเอ้ยในเมื่อกินยาตอนแรกฉันก็ต้องกินยาวนี่โอเคถ้าเกิดฉันกินมาปีสองปีฉันหยุดไม่ได้ฉันก็ต้องกินยาวๆใช่ไหม
อือฮึ
แต่ถ้าฉันไปกลืนแร่ฉันกลายเป็นไทรอยด์ต่ำฉันก็ต้องกินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมไปตลอดชีวิตเหมือนกัน
อยู่ดี
แล้วมันจะมีอะไรแตกต่างกันเนาะ
อะฮะ
ฮอร์โมนไทรอยด์เสริมนะครับเป็นฮอร์โมนธรรมชาติ
อะฮะ
เนาะถ้าเกิดว่าเลือกการกินยาแบบตอนแรกนะยังไงยังไงกินยาอยู่ต้องมาเจอผมทุกสามเดือนในการเจาะฮอร์โมนไทรอยด์ดูมีผลข้างเคียงหรือเปล่า
อืม อือฮึ อือฮึ
ในขณะที่ถ้าเกิดไปกลืนแร่กลายเป็นไทรอยด์ต่ำแล้วกินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมฮอร์โมนฮอร์โมนธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปรับยาได้ดีนะเจอกันปีละครั้ง
ปีละครั้ง
เพราะฉะนั้นการดูแลระยะยาวเนี่ยครับการกินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมมันดูแลง่ายกว่ามากเลย
อือฮึ
เจอกันหกเดือนครั้งปีละครั้งยาต้านฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยต้องกินทุกวันวันหนึ่งแล้วแต่
อืม
สองถึงสาม เม็ดนะครับถ้าหยุดกินลืมกินวันสองวันเนี่ยมีโอกาสไทรอยด์เป็นพิษกำเริบมาได้ในขณะที่ฮอร์โมนไทรอยด์เสริมเนี่ยกินทุกวันก็จริงแต่ลืมกินวันนี้ไม่เป็นไรอีกวันนึงกินสองเม็ดยังได้เลยลืมกินสองวันยังพอได้เลยเพราะฮอร์โมนไทรอยด์มันเป็นฮอร์โมนธรรมชาติแล้วมันก็ปรับยาง่ายเพราะฉะนั้นการดูแลระยะยาวในการกินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมหลังจากกลืนแร่นั่นนะครับดูแลง่ายกว่ามากแล้วก็การรักษาสุดท้ายคือการผ่าตัดผ่าตัดส่วนใหญ่เราไม่เอามาเป็นการรักษาอันดับแรก
อืม <chuckles> อ๋อ อะฮะ อ๋อ ครับ อือฮึ
นะครับเพราะว่าหนึ่ง คนไข้ต้องไปห้องห้องผ่าตัด
อืม
ดมยาสลบกรีดมีดมีโอกาสเลือดออกมีโอกาสกระทบกระเทือนต่ออวัยวะในในในลำคอนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
ผลข้างเคียงของการผ่าตัดจะค่อนข้างเยอะเราจะเก็บไว้เป็นตัวเลือกสุดท้าย
อืม อืม
ถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
อืม ทีนี้มาไทรอยด์ต่ำบ้าง
ครับ ไทรอยด์ต่ำง่ายมากอาจารย์เต้ก็กินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมเท่านั้นเอง
<chuckles> อ๋อ ให้ให้
ใช่
ให้เสริมเข้าไป
ใช่ครับ
ครับ
คือไทรอยด์ต่ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อคุณถูกวินิจฉัยว่ากลายเป็นโรคไทรอยด์ต่ำโดยส่วนใหญ่มันจะไม่กลับมาละ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เป็นแล้วเป็นเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องกินฮอร์โมนไทรอยด์เสริมไปตลอดชีวิต
อือฮึ
เนาะเพราะฉะนั้นต่ำเท่าไหร่ผมก็ให้กินกลับเข้าไป
อือฮึ
ในช่วงแรกอาจจะต้องตรวจติดตามกันบ่อยนิดนึงว่าเอ้ยแต่ละคนใช้ขนาดยาไม่เท่ากันเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเจอแล้วอ๋อคุณคนเนี้ยกินเท่าเนี้ยก็กินเท่านี้ไปเรื่อยๆเจอกันหกเดือนครั้งนึงปีนึงครั้งนึงแต่กินไปตลอดชีวิตครับ
อือฮึ ครับ
พบกับ WellBeing สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง